สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.SIPPAVICH กิ่งแก้วนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาสังคีตศิลป์ไทย ภาควิชานาฏยสังคีต คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์นะครับ เรื่องที่ ผม จะบรรยายในวันนี้คือเรื่องของวัฒนธรรมฆ้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้จะขอใช้สรรพนามแทนตัวว่าครูนะครับ เพราะรู้สึกชินปากมากกว่า เพราะว่า ในสิ่งที่ถ่ายไปนี้ก็จะ ให้ลูกศิษย์ที่เป็นนักศึกษาทั้งที่เป็นวิชาเอกแล้วก็ต่างคณะได้เข้าใจก็ใช้คำว่าครูนะครับ ฆ้องเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีอยู่ในกลุ่ม ไอเดีโอโฟนเครื่องกระทบอยู่ในกลุ่มคำว่ากองเลยนะครับ ซึ่งการบัญญัติศัพท์ต่างๆ ซึ่งครูก็จะพูดเสมอว่าชาวตะวันตกนักวิชาการดนตรีทางตะวันตกนั้น เขาก็จะหลักเวลาที่เข้ามาศึกษาดนตรีฝั่งทางตะวันออกเนี่ย การตั้งชื่อเครื่องดนตรีการจำแนกต่างๆนั้น เขาจะเอาเครื่องดนตรีบ้านเขาเป็นตัวตั้งก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาจับของเราเนี่ยไปอยู่กับเขา หรือถ้าไม่จับเลยเขาก็ไม่เอาไปใช้คำว่า ไม่ให้ร่วมชนชั้นวรรณะเลยอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ให้ร่วมเลยถูกไหมครับวันนี้แต่ว่าของเขาเนี่ยไม่มีฆ้อง เยอะไม่มีเลย ก็จะมามีอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่ทวีปเอเชียนั่นเองเพราะฉะนั้น ฆ้องเนี่ยก็จึงถือเป็น symbolic of Asian เป็นของเอเชียตรงนี้ก็สาเหตุว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยด้วยด้านของวัตถุดิบตั้งต้นนะครับอันนี้ก็สำคัญมาก ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีวัตถุดิบมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับ เช่นผัก วัตถุดิบที่จะทำพิซซ่าอะไรบ้านเมืองเราก็ไม่มีเราก็ไม่ได้มาทำถูกไหมครับก็เช่นเดียวกันไอ้เครื่องดนตรีเช่นนี้เดียวกันเรามีแร่ดีบุกเยอะที่สุดในโลกเอเชีย แล้วก็มีเยอะที่สุดอยู่ที่ มาเลเซีย อินโดนีเซียนี่เยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยและในประเทศไทยของเรานั้นก็มีอยู่ที่ ภาคใต้เพราะฉะนั้นเวลาที่มีละครอะไรต่างๆที่ว่าเหมืองแร่เหมืองแร่เหมือง ท้ายเหมืองอะไรต่างๆเนี่ยก็เกี่ยวกับแร่อะไรพวกดีบุกพวกนี้แต่ทุกวันนี้ก็หาได้ยาก แต่ว่า พอเครื่องดนตรีชิ้นนี้มันมีวัตถุพวกนี้เพื่อเป็นวัตถุตั้งต้นในการ ทำของนะครับ แต่วัตถุที่เป็นวัตถุที่เป็นจุดกำเนิด โลหะธาตุที่เป็นจุดกำเนิดอะไรต่างๆในโลกใบนี้ หลักๆเมื่อเป็นหมื่นๆปีมาแล้วเนี่ยก็คือทองแดง copper ทองแดงเนี่ย นะครับแล้วก็ เมื่อหมื่นปีเนี่ยรู้จักแล้วแต่ยังไม่รู้จักการถลุงแต่พอสัก 4-5 พันปีล่วงมาแล้วก็ถึงเป็นยังไงถึงได้สามารถรู้จักการถลุงได้หลอมเป็นทองแดงบริสุทธิ์ได้ แต่ว่าทองแดงก็มีจุดเขาเรียกว่า มันก็ดีนะครับมันก็สามารถทำขึ้นรูปขึ้นทรงได้แต่ว่ามันก็แข็งไม่พอนะครับจำเป็นเขาก็เลยเอาทองแดงนั้นมาผสมกับ ดีบุกเพื่อให้มันมีสภาพ ผิวมันวาวและ ทนทานเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ไอ้คำว่าเป็นทองแดงบวกกับดีบุกเนี่ยกลายเป็นสำริด เรียกว่าสำริดถ้าเขียนแบบเดิมเด็กๆก็ต้องรู้ว่าเขียนโดยที่ใช้ สอเสือ นิคหิตลากข้าง รอเรือพินอีและดอเด็กนี่สำริดถ้าเขียนแบบเดิมแต่ถ้าเป็นเขียนแบบใหม่ก็จะเขียนเป็น สอเสือไม้หันอากาศมอม้ารอรึทอทหารทอธงพินอีแล้วก็ไม้ทันตคาตก็ นักศึกษาก็เลือกใช้แบบจะใช้แบบไหนซึ่ง ราชบัณฑิตยสถานก็ อนุโลม ให้ใช้ได้ทั้งสองแบบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ครูก็บางทีก็ใช้สับๆกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอันไหนผิดหรืออันไหนถูกแต่ให้ดีก็เลือกใช้สักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือเป็นวัตถุตั้งต้น ที่ทำให้ เอเชียของเรานั้นมีฆ้องอยู่เยอะ แล้วก็ใช้ตามศาสนสถานต่างๆเด็กๆก็ต้องเข้าใจด้วยว่า เวลาที่เขาทำเครื่องดนตรีในอดีตนั้นมันก็ ทำยากการถลุงต่างๆและสูตรเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันก็ผสมได้เลยมันไม่มีปัญหาแต่ว่า ถ้าเอาทองแดงผสมกับดีบุกมันมีสูตรเฉพาะซึ่งเขาก็ไม่บอกกันตรงนี้ก็ถึงเป็นเครื่องดนตรีที่ จะต้องมีองค์ความรู้ดั้งเดิมซึ่งปัจจุบันนี้ในไทยเราไม่แทบจะไม่มีการสร้างแบบนี้เลยใช้คำว่าลงหินก็ไม่ได้เกี่ยวกับ ดีบุกอะไรมากนะก็เป็นขั้นตอนการเอาไปขัดให้เกิดเงาอะไรต่างๆเช่นนี้คำว่าลงหินก็ไม่ได้เป็นสำริดแบบ ดั้งเดิมจริงๆเลยนะครับแล้วเราค่อยอธิบายไปตามขั้นตอนอันนี้ตอนนี้ครู ให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่ามันเป็นอะไรยังไงถูกไหมครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องของสำริดที่มันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าทองแดงกลายมาเป็นทองเหลืองที่เอามาใช้ทำฆ้องต่างๆทุกวันนี้ก็เกิดจากทองแดงผสมกับสังกะสีตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วฆ้องเนี่ยก็มีใช้อยู่ทั่วไปเยอะแยะไปหมดแล้วก็ใช้ทำเป็นเทวรูปสำริด ก็จะเห็นพุทธรูปสำริดซึ่งก็มีภาพให้นักศึกษาเห็นเป็นเทวรูปนั้นใน อาณาจักรฟูหนาหรือฟูนันของที่เป็นในพุทธศตวรรษที่1ที่อาณาจักรเขมรโบราณเองเขาก็มีให้เห็นหรือเข้ามาในอาณาจักรศรีวิชัยเองก็มีพระอวโลกิเตศวรซึ่งสวยๆตอนนี้ก็จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครก็มี นอกจากนี้จากเป็น เทวรูปพุทธรูปแล้วเขายังทำเป็นอะไรได้อีก ทำเป็นด้านซ้ายเนี่ยเป็นจวงเป็นระฆังเห็นไหมเด็กๆจะเห็นว่าระฆังเนี่ยเดิมทีนี่เป็นรูปทรงแบบนี้นะ แบบดั้งเดิมถ้าไอ้ที่เป็นระฆังปัจจุบันเนี่ยรับมาจากวัชรยาน พุทธศาสนามหายานฝ่ายวัชรยานต่างหากที่รับเข้ามาอีกรับเข้ามาถึงกลายกระดิ่งตรงนั้นน่ะที่ว่าลั่นกระดิ่งก่อนที่จะพัฒนามาเป็นระฆังคือรับมาจาก ศาสนาฝ่ายวัชรยานมหายานนะจะเห็น แล้วก็ใช้อะไรตรงไหนตรงนี้คือเป็น โกศเนี่ยเห็นไหมเห็นโกศที่ใส่กระดูกนักศึกษาก็จะเห็นที่เป็นภาพที่ครูขึ้นให้ดูนะอันนี้ครูไปถ่ายมาจากที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพนมเปญที่กัมพูชา นอกจากนี้แล้วเขายังใช้ทำเป็นกระดึงช้างสำริดเด็กๆก็จะเห็นว่ามันมีหลากหลายรูปแบบมาก ที่ใช้ผูกคอช้างกระเดิงเขาก็เรียกเห็นไหม ก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากผิวมันวาวไหมกูให้ข้อมูลไปก็จะเห็นว่ามันวาวถูกไหมสวยมากประดิษฐ์ประดอยมากนี่ไงล่ะก่อนที่จะมาเป็นกระดิ่งของก่อนที่จะมาเป็นระฆังของบ้านเราเด็กๆเห็นกระดิ่งที่ใช้ในพุทธศาสนามหายานของวัชรยานเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วก็ ขยายขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นก็กลายมาเป็นระฆังของบ้านเรา แล้วก็ นี่เป็นฆ้องและฉาบสำริดที่เห็นนะครับตรงนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของว่าสำริดมันคืออะไรเบื้องต้นที่เป็นวัตถุตั้งต้นที่ให้ท่านผู้ชมและนักศึกษาได้เห็นและได้เรียนรู้แล้วก็เห็นไปพร้อมกันแล้วครูก็มีเรื่องเล่าว่า อันที่เป็นสำริดเนี่ย ครูอยากฟังเสียงมันมากเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงถึงได้ฟังก็อยากจะฟังเหลือเกินอย่างเช่นฉาบเช่นนี้ แต่มันเป็นโบราณวัตถุก็คงไปตีของเขาไม่ได้นะครับเอาละทีนี้ มันฆ้องเนี่ยมันก็ เด็กๆก็จะเข้าใจเห็นเป็นภาพที่อยู่ตามวัด แล้วแขวนอยู่ซึ่งในปัจจุบันนี้น่ะ ไอ้ฆ้องแบบที่เป็นแบบดั้งเดิมที่เป็น สำริดนี่แทบไม่มีเลย นอกจากนั้น เดิมทีเรารับฆ้องมาเนี่ยเรารับมาจากพม่า เป็นฆ้องที่ตีหรือทุบมือขึ้นรูปด้วยมือต้องใช้กำลังคนและแรงคนมากในการตีและปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นแบบไหนเป็นแบบ ฆ้องบัดกรีเชื่อมใช้แผ่นทองเหลืองเชื่อมที่ไทยเราทำเอง มีผลเสียไหม ก็ทำลายวัฒนธรรมไหมมุมมองครูเป็นทางด้านนักวิชาการดนตรีก็ ไม่ได้เสีย คือเพราะถ้าไปพูดว่าเสียปุ๊บเศรษฐกิจของคนทั้งจังหวัดเลยก็ ทัวร์ลงแน่ๆใช่ไหมครับที่สัมทุกวันนี้เขาเรียกว่าทัวร์ลงอาจารย์SIPPAVICHแน่ๆก็ไม่ได้เสียก็เป็นโอท็อปเป็นอะไรก็ไม่ว่ากัน แต่ว่า อันนี้ก็ต้องพูดข้อเท็จจริงให้นักศึกษาและท่านผู้ชมฟังว่า อายุไขในการใช้งานมันมีจำกัด เด็กๆตอนนี้ก็ขึ้นเป็นภาพให้ดูก็แล้วกันของที่ใบใหญ่ๆตามวัดตอนนี้แล้วมีหลายปุ่มอยู่ข้างๆถูกไหมครับตรงนั้นน่ะ ไอ้ตรงนั้นน่ะคือมันเป็นเหล็กเลยไม่รู้ว่าเหล็กอะไรแต่ว่าแล้วก็ทาด้วยสีดำเพื่อเคลือบไว้แต่เมื่อการเวลาผ่านไปเกิดอะไรขึ้นมันเป็นสนิมและกัดกร่อนแล้วก็โดนออกไซด์ก็คือสนิมแล้วก็เป็นยังไงบ้าง จบเลย ก็กลายเป็นเหล็กที่ไม่ดังแล้วแค่นั้นเองเพราะฆ้องทุกแต่ละใบไม่ได้อยู่ไม่อยู่ในร่มแล้วถูกไหมครับบางทีเขาก็ตั้งไว้กลางแจ้งเลยเช่นนี้และทีนี้เป็นยังไงบ้าง ไอ้ของลักษณะเช่นนี้ก็ไม่ว่ากันก็ได้เพราะว่าไทยเราไม่ได้ทำอย่างแบบของเดิมที่ตีทุบแบบในมันดาเลพม่าเลยนะครับ และสิ่งอย่างที่ครูอยากจะบอกลูกศิษย์หรือท่านผู้ชมที่เห็นที่ชอบอะไรครับ ห้ามตีฆ้องแต่ต้องใช้มือลูบปุ่มฆ้องอ่ะ ถ้าได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอไว้เถอะนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับอิทธิปาฏิหาริย์หรือบุญวาสนาอะไรหรือเป็นลางนิมิตอะไรนะครับทางด้านดนตรีถ้าทำแบบนี้ ฆ้องเนี่ยเดิมทีที่เป็นเขาเรียกอะไรครับ ไอดีโอโฟนกลองใช่ไหมครับ เขาจะถูกเปลี่ยนการจำแนกประเภทโดยสิ้นเชิงเขาจะไม่เป็นฆ้องแล้วนะเขาจะเป็น ideophone เป็น friction drums เขาจะกลายเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากการเอานิ้วที่มี moisture ที่มีความ ชุ่มชื้นของมือเนี่ยอย่างเช่นเวลาที่ นักดนตรีชาวต่างชาติเขาลูบปากแก้วไวน์แล้วเป็นเสียงหรือ สีเลื่อยอย่างเช่นนี้มันคือกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้น ขอให้นักศึกษาหรือท่านผู้ชมเนี่ยมือมีความชุ่มชื้นมีความชุ่มชื้นในมือเนี่ยนะครับ เอาเราก็พก อะไรนะ โลชั่นมือไป แล้วก็ไปลูบๆมันก็เกิดแรงสั่นสะเทือนแค่นั้นเองไม่ต้องไปอธิษฐานอะไรทั้งสิ้นครับ คืออธิษฐานว่าขอให้ดังมันก็ดังแค่นั้นแต่ถ้าเราอธิษฐานไม่ดังอ่ะนั่นแต่มันจะตรงกันข้ามแต่ส่วนใหญ่คนก็ต้องการให้เกิดมีเสียงดังอยู่แล้วถูกไหมครับก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอย่าไปทำนะครับมันจะไปเพิ่มอะไรนะยิ่งเป็นฆ้องแบบที่เป็นลักษณะบัดกรีอย่างนั้นนะมันจะทำให้ฆ้องเขาเนี่ยเป็นสนิมเร็ว อันนี้ฝากไว้ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องกันว่า แล้วก็มีอีกเครื่องดนตรีหนึ่ง ที่คนไทยชอบเรียกว่า กลองมโหระทึกแต่ที่จริงแล้วมโหระทึกนั้นเป็นฆ้อง ไม่ได้เป็นกลอง เพราะฉะนั้นครู จึงมีความจำเป็นจะต้องพูด ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมโหระทึกให้ลูกศิษย์ฟังเบื้องต้นและท่านผู้ชมฟังเบื้องต้นเพื่อเป็นเกร็ดความรู้ไว้นะครับ การที่จะ เป็นกลองได้ต้องพูดว่าทำไมถึงเป็นกลองไม่ได้เพราะเขาก็เรียกว่ากลองมาตั้งแต่ นานแล้วอยุธยาก็เรียก มโหระทึกว่ากลองมโหระทึกทั้งนั้น บางประเทศก็เรียกกลองกบกลองเขียดกลองบ้างก็เรียกอย่างนี้ถูกไหมครับ คำว่ากลองในทางวิชาการดนตรีแล้วนั้นนั่นหมายความว่าการขึงหรือตึงด้านหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็น คำว่า membranophone เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไง มันจะต้องเป็นเยื่อเวลาเด็กเรียนวิชาชีววิทยาเนี่ยเยื่อ membrane เนี่ยเยื่อหอมเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆเนี่ย อันนี้เยื่อหรือแผ่นฟิล์มต่างๆถึงจะเป็นกลองได้แต่มโหระทึกนั้นเป็นเครื่องดนตรี ที่ทั้งมันมีสองส่วนคือส่วนตัวของมัน body ของมันแล้วก็ตัวที่ปิดมันทำจากสำริดทั้งหมด เป็นสำริดเพราะฉะนั้นจึงจัดอยู่ในกลุ่มฆ้องนะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าคือมันเป็นฆ้องเราก็มาทำความรู้จักว่ามันเป็นยังไง มันสามารถใช้ อยู่ในงานมงคลงานอวมงคล ในพระราชพิธี ของไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ในพระราชพิธีเท่านั้น แต่ว่าถ้าอยู่ เป็นนอกประเทศอื่นๆออกไปเขาก็ใช้ในชนเผ่าต่างๆของเขาได้เป็นปกตินะครับบอกว่าถ้าตีมโหระทึกแล้วแต่คนไทยชอบเรียกเขาใช้คำว่ากระทั่งมโหระทึก กระทั่ง คือมันก็ยังไม่มีหลักฐานแน่นอนว่ามันในอดีตตีแบบ อย่างนี้แบบในปัจจุบันไหมเพราะมันจะมีศัพท์คำหนึ่งคำว่ากระทั่งโปงหรือถังโปงอ่ะอีสานว่าถังโปงคือเครื่องดนตรีอีกประเภทหนึ่งที่กระทุ้งเข้าไปอย่างนี้ในอดีต มโหระทึกอาจจะแขวนแบบนี้ก็ได้แล้วก็แบบตีกระทุ้งอย่างนี้ก็ได้ซึ่งก็ไม่มีหลักฐาน แต่ศัพท์ในเอกสารต่างๆก็จะเรียกใช้คำว่ามีตีบ้างมีคำว่ากระทั่งมโหระทึกบ้างเช่นนี้ก็มี ถ้าตีกลองมโหระทึกแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ส่งคนไปสวรรค์ได้ต่อจะให้ตีในงานศพก็แสดงถึงภาวะความเป็นผู้นำในเช่นนี้มีใช้ในประเทศไหนบ้างมีใช้อยู่ที่กัมพูชาประเทศลาวเวียดนาม ในประเทศไทยเองก็มีพบมโหระทึกอยู่ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดมีจังหวัดเชียงใหม่มุกดาหารอุตรดิตถ์นครราชสีมากาฬสินธุ์อุบลราชธานีกาญจนบุรีตราดราชบุรีชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชเด็กๆจะเห็นที่ปรากฏเห็นก็คือภาพนี้เป็น มโหระทึกสำริดนะครับยุคโลหะ 3,000 ถึง 2,000 ปีมาแล้วอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็มี ที่ พบที่เขาสามแก้วอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรนะครับอันนี้ก็ทำจากสำริดเช่นเดียวกันแต่อายุก็จะน้อยลงมาหน่อยประมาณ 2,400 ถึง 2,700 ปี แล้วก็ตัวนี้ไฮไลท์หน่อยหนึ่งเพิ่งว่า ซึ่งเพิ่งมีการขุดค้นพบกันนะครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารอยู่ที่อำเภอคำชะอีอันนี้ใหญ่มากใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในค้นพบ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 95 เซนติเมตรเกือบเมตรหนึ่งก็ใบใหญ่มากแต่ในภาพนักศึกษาก็จะเห็นนะครับแต่ก็ชำรุดบ้างมันเพราะมัน อายุประมาณ 1,500 ถึง 2,500 ปีแล้วมันตอนปลายของ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นิดๆนะครับจะเข้าสู่ในสังคมเกษตรกรรมแล้วตรงนี้